the law of karma remember this in your mind avoid the bad do only good purify your mind when you die you'll go to heaven you have to know and you must know life's in the cycle of Samsada, there is no way to get away under the law, the law of karma. ลูกได้เข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรกร้อมกับเพื่อนๆในชมรมพุทธของมหาวิทยาลัยแต่าสมัยยังเรียนหนังสืออยู่โดยมีพระอาจารย์ทิวะธรรมกายทำหน้าที่กัลยาณมิตรพามาปัจจุบันลูกได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่แบงก์แห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วก็ได้มาวัดเป็นประจำลูกขอกราบเรียนถามประวัติชีวิตของลูก พ่อเป็นรรมทานแล้วแต่หลวงพ่อจากรุณาเจ้าค่ะอ๋อเป็นผู้หญิงเนาะพ่อเงลูกรับราชการเป็นทหารบกอยู่ในกรุงเทพปกติพ่อนะชอบสวดมนต์นั่งสมาธิไปทำบุญตามวัดต่างๆเป็นประจำตอนนมๆพ่อเนะเคยสูบบุหรี่เคยดื่มเหล้าแต่ก็มาเลิกได้ในภายหลัง ต่อมาเมื่อพ่ออยู่ได้59ปีได้ป่วยเป็นมะเร็งที่คู่หัวใจกับปอดหมอบอกว่าถ้าไม่ผ่าตัดจะอยู่ได้สมเดือนแต่ถ้าผ่าจะอยู่ได้หเดืนอดดนแม่ตัดสินใจให้ผ่าหลังจากผ่าเสร็จพ่อก็สามารถอยู่ธรรมาได้ถึงสี่ป <No. S 1> <c oughs> ีระหว่างสี่ปีนั้นพ่อจะสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและไสบาทุกวันจนวาระสุดท้ายชีวิต นี่คือต้องให้มีการผ่าตัดทำให้เกิดจิตสำนึกว่าตายแน่ตายแน่แนเลยฟิตขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดช้าวัดเย็ยนใส่บาตรกันหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปหนึ่งเดือนลูกก็ได้รักษาศีลแปดทุกวันก่อนหน้านี้ลูกจะถือศีลแปดเฉพาะวันพระถือมันตั้งแต่สมัยอรียนววันหนึ่งลูกนอนอยู่ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งมีรูปถ่ายของพ่อที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ง,งานศพตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยลูกเดียฝันไ้ว่าเห็นพ่อในรูปมีอาการกระสับกระส่ายเหงื่อแตกนี่ในฝันนะจ๊ะ่าเห็นพ่อที่อยู่ในรูปถ่ายลูกก็ถามว่าเป็นอะไรพ่อไม่ตอบในฝันไม่ตอบ จากนั้นก็มีชายร่างกายสีดำนุ่งผ้าแดงมาพาพ่อไปลูกเห็นพ่อเดินตามชายคนนั้นไปลูกก็เดินตามไปบ้างทั้งสองข้างทาง,งที่ลูกเดินไปนั้นมีแต่ความมืดจนไปถึงบันลังที่มีคนตัดสินความแต่ลูกก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรกันเห็นแต่ภาพจากนั้นก็เห็นพระภิกษุหนึ่งรูปเดินนําพ่อออกไปทางประตูด,ด้านหนึ่ง ราจะตามไปเขาก็ไม่ให้เขา้าหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนลูกกับฝันเห็นพ่ออีกคราวนี้เห็นพ่อใส่ชุดขาวหน้าตาผ่องใสามากพ่อบอกกับลูกในฝันว่าพ่อจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปดหนึ่งวันนี่ก็ฝันอีเหมือนกันนะหลังจากนั้นหนึ่งเดือนเดี๋ยวพ่อจะไปเกิดแล้วลหละแล้วพ่อก็หายไปหลังจากนั้นลูกก็ไม่เคยฝันเห็นพ่ออีกเลย หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วลูกก็ปฏิบัติธรรมมากขึ้นเตือนตีสี่พ่อสวดมนต์และนั่งสมาธิ <Yeah. S 1> ใส่บาตรที่คุณพ่อก่อนไปโรงเรียนนี่พอฝันสองครั้งก็ฟิตใหญ่ <Yeah. S 1> กลับจากโรงเรียนลูกก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิ <c oughs> ทำอย่างนี้เรื่อยมา <Yeah. S 1> ในระยะนั้นลูกรู้สึกว่าไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นจุดวงกลม วงกลมกลมสองชั้นชั้นนอกมีแสงและด้านในเป็นจุดกลมแต่วงกลมทั้งสองชั้นแสงสีขาวเหมือนแสงอาทิตย์กระทบกับกระจกตัวลูกคิดว่ากระจกตาคงจะผิดปกติเพราะมองไปทางไหนก็เห็นไม่หมดเลยเห็นดวงหมดเลยวงกลมวงกลมพยาไม่สนใจแต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอสายตาเพราะไม่เจ็บปวดตาจึงปล่อยผ่านไป จนปัจจุบันนี้หลายปีผ่านมาแล้วลูกก็ยังเห็นอย่างนั้นอยู่ลูกเป็นลูกคนโตมีพี่น้องสามคนคุณแม่รายฟังว่าตอนแรกเกิดได้หนึ่งวันพยาบาลน,นำลูกใส่กล่องให้แม่ดูคุณแม่เห็นสิ่งประหลาดที่มามาพร้อมกล่อง ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นี่ก็บอกเป็นลิงไม่ใช่สัตว์หัวมันกลมๆเออใบหน้าสีดำใหญ่มากรอบๆหัวมีแสงสีเหลืองใหญ่จ้องมองดูลูกที่ยังอยู่ในกล่องนั่นแหละไม่ยอมไปไหนคุณแม่ท่านเห็นอยู่คนเดียว คุณแม่ก็ตกใจสิรเรียกคุณนาที่นอนเฝ้าให้ตื่นขึ้นคุณนาก็ไม่ตื่นไม่ตื่นคุณแม่เลยทำไงต่อขยยาวตอบท่องนโมแล้วโยนพระที่คล้องคออยู่เข้าไปในกล่องที่ลูกนอนสิ่งประหลาดนั้นก็จึงหายไปมาตอนเด็กลูกสนมากเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยสนใจเรียน แต่ก็จบมมัธยมไปที่สามแล้วก็มาเรียนต่อสายพาณิชย์ที่โรงเรียนพาณิชย์แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นการกระสู่กระแสบุญของลูกเนื่องจากเพื่อนสนิทของลูกเข้าอยู่ชมรมพุทธศาสตร์ลูกจะมีโอกาสเข้าชมรมตอนแรกไปรอเพื่อนอยู่หน้าชมรมฟังเขาสวดมนต์จนชอบเสียงสวดมนต์มากลูกเริ่มสวดมนต์ตอนเชา้าและเย็นถือศีลแปดอาทิตย์ละครั้ง ได้เป็นธรรมโคตรเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ป่ะบจ้ชาธรรมโคมดเติรับบุญจัดงานตักบาตรทุกอาทิตยแล้วก็ได้เริ่มฝึกสมาธิประจบการศึกษาแล้วได้ทํางานได้ระยะหนึ่งลูกก็ไม่รู้จะทําอะไรต่อลูกก็เลยแต,แต่งงานถูกต้องเจอะ <c oughs> สามเองลูกมีพี่น้องทั้งหมดหคนชายสีหญิงหนึ่ง สามีเป็นคนที่สองตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเขาก็ได้ไปเป็นเด็กวัดส่วนลูกคนอื่นๆนั้นอยู่กับพ่อแม่หมดแต่จำนวนพี่น้องห้าคนมีเขาอยู่คนเดียวที่ไปอยู่วัดตั้งแต่เด็กเขาอยู่วัดจนกระทั่งเรียนจบชั้นมัธยมปลายแล้วก็ไปต่อปวสอพอจบปวสก็ได้บวชเป็นครั้งแรกตอนแรกคิดว่าจะบวชเพียงสิบห้าวันแต่ กลับกลายเป็นว่ามีบุญบวชอยู่จนถึงห้าพรรษาจึงได้ลาสิกขาสาเหตุที่ศึกคือสงสารโยมแม่และน้นองๆที่ยังลำบากยังมีหนี้สินอยู่ก็เลยจะพักการบวชประยะหนึ่งไปช่วยพ่อแม่และน้นองๆให้เขาตั้งตัวได้ก่อนอืมก็เป็นเหตุผลที่น่ารักทีเดียวอย่าอ้างเหตุผลกันอย่างนี้นะลูกนะ อันนี้ไอ้เฉพาะรายนี้รายเดียวสามเีเองลูกต้องไปทำนากุ้งเห็นไหมออกมาแล้วแล้วก็กรงสามีทำนากุ้งอยู่ก่อนแล้วสามเีเมงลูกทำนากุ้งอยู่หลายปีก็ไม่มีทีเท่าวาจะมีผลกำไรหรือจะสามารถช่วยให้น้องๆตั้งตัวได้เลยต่อมาประสบปัญหากุ <c> ้ง <oughs> <c oughs> ยังไม่ถึงขนาันั้นเป็นโรคก่อนรัฐบ,บาลก็สั่งห้ามไม่ให้ทํานากุ้งเพราะมีชาวบ้านในรอบๆบริเวณนั้นมาฟ้องร้องว่าน้ำกุ้งทำให้ข้าวในนาเขาเสียหายก่อนที่สามีจะเลิอกกิจการสามีก็เริ่มป่วยเป็นโรคหืดหอบมีอาการทรมานมาก <c oughs> ต้องเดินแต่น้ำร้อน แต่ต้องของเย็นไม่ได้เลยดัง oh. นั้นยังแพ้อากาศ oh. แพ้กลิ่นต้องใช้ยา,า,พ,ยา,าพ่นเป็นประจำภายหลังจากที่เลิกทำนาก,กุ้งได้ประมาณหนึ่งปีพอประมาณปี2องห้าสีมกสีกสามีก็ได้กลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง oh. แล้วก็จะบวชไปเรื่อยๆย,ยังไม่มีโครงการที่จะศึก oh. ช่วงที่บวชได้เครื่องมาษาแรกท่า oh. นทรมานมากจากโรคหืดหอบที่เป็นอยู่ แต่ท่านก็ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมฉันยานั่งกับรมฐานอย่างเดียวเออมันน่าอาัศจรรย์เวลาผ่านไปหนึ่งปีโรคมันแพ้ไปเองเลยปัจจุบันนี้ไม่มีอาการแล้วสามารถฉันของเย็นได้ไม่ต้องพลยาไม่ต้องฉันยาก็ไม่มีอาการใดๆนี่เห็นไหมจ๊ะลูกชางของลูกตอนลูกตั้งท้องลูกคนนี้ลูกช้างเนื้อสัตว์ไม่ได้เลยทานได้แต่ผักและไข่ <laughs> ช่วงที่ท้องอยู่ลูกก็ยังปฏิบัติธรรมเช่นเดิมพอคลอดมาก็ได้ลูกชายเป็นเด็กที่ฉลาดพูดฉลาดพูดแต่เวลาสอบอกลับได้เกรดเฉลี่ยที่ไม่ดีเลยซึ่งดูลักษณะของเขาแล้วน่าจะสอบได้เกรดที่ดีกว่านี้แต่เขามีนิสัยชอบบวชเขาพูดแต่ว่าจะบวชจะบวชจะบวช พอปิดเทอมก็บอกว่าจะบวชบอกอยากบวชจะแย่อยู่แล้วเขาได้บวชมาแล้วสามครั้ง<า>ปัจจุบ,บันที่เขายุ่ได้ก้าขวบแล้วค่ะ<อ>นี่มินที่สัยบวชใช่ไหมจ๊ะแต่แล,ลูกชายคนนี้ยยุ่ได้สองขวบกว่าเขาป่วยเป็นตอมทอม,อมซินอักเสบเรื้อรังมีไข้สูงเคยชักหนึ่งครั้งข้าลงโรงพยาบาลทุกอาทิตย์จนถึงอายุห้าขวบพอยุครบห้าขวบ,คคบ,วบหมอก็สั่งผ่าตัดหมอได้ตัดเอาตอมทอม,อมซินทั้งสองข้างออกไป แล้จะพาแล้วก็หายแต่มีหูดเกิดไอ้ทำสินหายแต่หูดเกิดขึ้นที่นี้ชี้เข้าข้างขวาโอ้ทำไมต้องผ่าผ่าแล้วก็ขึ้นมาใหม่ทำให้ต้องไปผ่าทุกปีปัจจุบันผ่าไปสามครั้งแล้วคำถามเหตุการณ์ที่ลูกฝันในหพ่อเป็นความจริงไหมคะ คุณพ่อของลูกเมื่อตายไปแล้วขณะนี้ไปอยู่ที่ไหนนีความ,ม่อยู่อย่างไรได้รับบุญเดียรติให้หรือไม่ได้ไปเกิดแล้วตามที่ลูกฝันหรือเปล่าคะช่วยกันจำคำถามเลยจ้ะสามีของลูกทําไมถึงได้ไปอยู่วัดตั้งแต่อายุเจ็ดครัท,ทั้งที่ลูกคนอื่นๆก็ได้อยู่กับพ่อแม่หมดบนใดทําให้ได้บวชในครั้งแรกนานถึงห้าปีกรรมใดทําให้ท่านตั้งศึกออกมาแต่งงาน บุญใดทำให้ท่านได้กลับไปบวชอีกครั้งท่านมีบุญที่จะบวชตลอดชีวิตหรือไม่คะกรรมใดทำให้สามีองลูกป่วยเป็นหืดหอบและแพ้กลิ่นที่หายได้เพราะเหตุใดคะการที่สามีจะทำลายชีวิตกุ้งไว้มากสามีต้องแก้ขวบิบากกรรมอย่างไรให้เบาบางลงได้คะเราได้รู้จักกับอดีตสามีตั้งแต่สมัยท่านยังบวชครั้งแรกเพราะบุกรรมใดยังทำให้ลูกและสามีของลูกต้องมาพบกันในลักษณะดังกล่าว สิ่งประหลาดที่คุณแม่ลูกเห็นตอนที่แม่คลอดตัวลูกที่โรงพยาบาล <c oughs> เป็นตัวอะไรคะ <c oughs> เขาจ้องมองลูกมาทําไมแล้วทําไมพอแม่โยนพระใส่แล้วจึงหายไปดวงที่ลูกเห็นตอนลืมตาเป็นวงกลมสองชั้นนั้นใช่ดวงธรรมหรือไม่ใช่เจ้าคะถ้าใช่เพราะเต็ใดจึงทําให้ลูกเห็นได้เพราะลูกไม่ได้เห็นในขณะ <c oughs> ท,าาทําสมาธิ แล้วถ้าลูกน้องดวงน,น,นั้นก็ลัไว้ในท้องจะทําให้ลูกกระตองคมพระธตรมากลายภายในได้หรือไม่เจ้าคะก็น่าคิดเหมือนกันนะลูกชายลูกมีอุปนิสัยชอบบวชจะบวชช่วงปิดเทอมเขาบวชไปแล้วสามครั้งผู้ใหญ่ทางบ้านลูกก็บอกว่าอย่าให้บวชมากแล้วกลัวจะเป็นชายสามบทแต่ลูกชายไม่ยอมจะบวชให้ได้จะเป็นอะไรหรือไม่เจ้าคะ กรเนิดทำให้ลูกชายลูกป่วยเป็นต่อมทอมซินอักเสบตั้งแต่สองขวบต้องหาหมอทุกอาทิตย์อาอยุห้าขวบก็ถูกผ่าตัดต่อมท,อม,ทอมซินและถูกตัดอาตตอมทอมซินออกไปทั้งสองข้างกรรมใดทำให้ลูกชายต้องถูกผ่าตัดหูดทุกปีคะ <c oughs> <c oughs> ปัจจุบันผ่ <c oughs> นาตัดไปแล้วสามครั้ง <c oughs> แล้วกลายเป็นซิสจะต้องได้ผ่าอีกไม่ผ่าก็ไม่ได้ เป็นพระกรรมใดคะต้องแก้ไขวิบากกรรมอย่างไรคะตัวลูกลูกชายและอดีตสามีได้เคยสร้างบารมีก,กับหมูคณะมาอย่างไรคะหลับตาฝันเป็นตูเป็นตาตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจาเหตุการณ์ที่ลูกฝันหนึ่งกันพ่อนั้น เป็นเหตุการณ์ที่มาสอดคล้องกับความเป็นจริงบางส่วนจ้ามาสอดคล้องกันนะจ้ะเพราะเกิดจากบุญรักษาศีลจเจริญภาวนาบรรดาลให้รวมกับความรูละลึกนึกถึงท่านด้วยจึงทำให้ฝันเห็นเป็นความจริงบางส่วนคุณพ่อนะ่ยตาย ตายแล้วช่วงแรกก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกเพราะการดื่มสุราสูบุรีก็ไปอยู่หน้าบัลลังพิพากษาแต่บุญที่ทำในพระพุทธศาสนาอย่างต่อนเนื่องมาช่วยอุ้มเอาไว้จึงถูวิพากษาให้เจ้าหน้าที่ไปส่งทิศสวรรค์ฉันจตุมหาราชิกาสายคนทันชั้นสูง แล้วก็ได้รับบุญทีทิตยไปให้แล้วจ้ะฝันว่าจะไปเกิดแล้วอะไรงตาน,นไปเป็นคนทันนั้นสูงแล้วอดีตสามีลูกต้องไปอยู่วัดตั้งแต่เจ็ดขวบแต่ลูกคนอื่นอยู่กับพ่อแม่หมดเพะบุญที่เคยบวชมาหลายชาติจึงมันดานให้ตองมาผูกพันอยู่กับวัดบวชครั้งแรกนานห้าปี แต่ภายหลังศึกเอามาแต่งงานและกลับไปบวชม่อีกครั้งเพราะอดีตชาติท่านก็เป็นอย่างนี้คือบางชาติกระบวชยาวบางชาติกระบวชสั้นบวชบวชศึกศึกอย่างนี้จึงทําให้บุญบวชไม่ต่อเนื่องผังบวชจึงไม่หนาเน่นยังขาดตอนอยู่ส่วนการจะบวชตลอดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับตัวเอง ้ามีความตั้งใจมั่นแน่วแน่ที่จะสลับตนในพ้นจากทุกข์ก็สามารถบวชได้ตลอดจ้าอดีตสามเองลูกป่วยเป็นหืดหอบและแพ้กลิ่นเพราะกรรมเลี้ยงกุ้งไว้ขายได้ทำลายชีวิตกุ้งเอาไว้มากในปัจจุบันบกก,บกกรรมใช้แรงงานสัตว์จนมากเกินไปในอดีตได้ตามมารวมส่งผลจ้าตามทันไหมจ้า หายได้เพราะการประพฤติธ,ธรรมบำเพ็ญสมณะธรรมในเพศของพระภิกษุจ้าอดีตสามีทำลายชีวิตกุ้งไว้มากจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ให้เบาบางต้องบำเพ็ญสมณธรรมทุกวันแล้วที่ส่วนกสิแม่สัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเอาไว้นักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้าเห็นไหมจ้าว่าต้องบุญอย่างเดียวจึงจะไปตัดรอนวิบากกรรมได้ถึงจะไปสู้กับบาปได้ อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาลูกได้รู้จักอดีตสามีตั้งแต่ท่านยังบวชครั้งแรกเพราะเคยเจอกันมาก่อนในอดีตในสถานที่ซ้ำๆกันเหมือนในปัจจุบันนี้้ะเป็นผังเก่า่อแต่งงานแล้วลูกก็ไม่ได้อยู่กับอดีตสามีเหมือนคู่อื่นแต่จะเจอกันจะต้องนัดกันไปทําบุญหรือไปธุระจึงจะเจอกันเพราะในอดีตลูกกับท่านเคยเป็นเพื่อนร่วมสร้างบารมีด้วยกัน กับหมู่คณะนะคือมาสร้างบนร่วมกันกับหมู่คณะเนี่ยตอนแรกๆก,ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมสร้างบาร,รมีกันมาอย่างเงี้ยอยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็ <c oughs> <c oughs> ก็รักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันช่วงสันส้นๆระหว่างอยู่ร่วมกันสามีมักจะอธิษฐานในตอนอยู่ร่วมกันสาธุขอยได้บวชเสมอเสมอ พออยู่ร่วมกันก็จะที่ถ่ายเงยสาธุขอให้ได้บวชอยากบวชจังแต่นั้นต่อมาสามีก็มักจะหนีไปบวชเสมอเสมอ <laughs> จึงติดนิสัยบื่อๆอยากอยากข้ามชาติมาจึงอยู่ร่วมกันในลักษณะแปลกๆดังกล่าวจ้ะให้ลว่อนโมตนาในการบวชท่านไปเลยได้ทำคล้ายๆกับพระนางพิมพานะที่จะใช้เสียธาาออกบวชนะ ตัดใจไปเลยอนุโมทนาไปซึ่งก็จะทําให้ลูกได้มีส่วนแห่งบุญที่ท่านบวชด,ด้วยจ้าจะไปคิดว่าเมื่อไรพ่อแม่ลูกจะอยู่ด้วยกันได้ <c oughs> ให้คิดแบบพนางพิมพา <c oughs> เอ,อท่านไปดีแล้วอนุโมทนาสาธุสักวันหนึ่งให้ลูกชายล้วได้บวช <c oughs> พอบวชไปแล้วสามกัลังแล้วก็สักวันหนึ่งเราก็จะต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็เราจะอยู่ร่วมกันโน้นที่สุดแห่งธรรม อย่างนี้ถึงจะถูกลักวิชาจะไปอธิษฐานอย่างนั้นนะลูกนะมาทำยังไงจะได้มาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกสิ่งประหลาดที่คุณแม่ได้เห็นตอนที่คุณแม่คลอดตัวลูกที่โรงพยาบาลน,นั้นคือ,อคือการเห็นที่เกิดจากธาตุวิปริต <laughs> แต่ความจริงนั้นไม่ได้มีอะไรจะ้ะ พอแม่โยนพระใส่ก็หายไปเพราะมั่นใจแล้วก็สบายใจที่พระคุ้มครองภาพนั้นจึงหายไปจ้ะดวงที่ลูกเห็นตาลืมตาเป็นวงกลมสองชานนั้นคืออาการผิดปกติของดวงตาไม่ใช่ดวงทำแต่ย่างไ้ ให้รีบไปหาจากษุแพทย์ตรวจซะลูกชายลูกมีอุปนิสัยชอบบวชจะบวชช่วงปิดเทอมและบวชไปได้สามครั้งแล้วแต่พี่ใหญ่ทั้งบ้านกลัวจะเป็นชายสามบวแต่ลูกชายไม่ยอมจะบวชใ้ใดนั้นลูกก็ควรจะสนับสนุนเพราะลูกชายกําลังมีกุศลศรัทธาจะบวชในช่วงปิดเทอม ดีกว่าการที่เราจะใช้เวลาช่วงนี้ไปเที่ยวเตรเฮฮาซึ่งไม่มีสาระกันสารจะปิดเทอมเอามาบวชซะถูกต้องส่วนชายสามบอดนันหมายถึงบวชมาสามครั้งแล้วยังเอาดีไม่ได้เลยเนะี่ยมันน่าอายแต่นี่บวชมาแต่ละครั้งเอาดีได้น่ะแล้วก็บวชที่บอดเดียวก็ <c oughs> <c oughs> ละความหมายกันนะจ๊ะลูชายป่วยเป็นท้องเส้นอักเสบตั้งแต่สองขวบ และถูกปาตัดต่อมทอมสินออกไปตอนห้าขวบพระในชาติอดีตก่อนมาบวชในช่วงวัยรุ่นมักเจะเกเรเคยเถียงพ่อเอาผู้ใหญ่นี่ในอดีตชาตินะจ๊ะตอนวัยรุ่นมักเจะเกเรเคยเถียงผู้ใหญ่เถียงพ่อเถียงแม่บ่อยๆวิบากกรรมนี่มาส่งผลจ้าใครเป็นทอมสินอักเสบมึงนี่แหละอย่างนี้แหละ ลูกชายต้องพาตัดหูทุทกปีเพราะอันนี้น่าศึกษาในดิชาติเดียวกันนั้นตอนใบวัยรุ่นตอนเป็นวัยรุ่นนอกจากจะเถียงผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่แล้วยังชอบใช้นิ้วชีนะ้หน้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเมตตาตักเตือนด้วยวิบากรรมนี้จึงมาส่งผลจ้ะดูนิ้วของตัวี่ใครมีหูบ้าง แลวบางทีในชาตินั้นก็แอบไปดื่มเหล้าเมาไม้วิบากกรรมโซราจรึงมาส่งผลให้เรียนหนังสือไม่ค่อยจะเก่งด้วยจ้ะจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ก็ต้องให้เขาบวชไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาเกิดกุศลศรัทธาจะบวชแล้วก็ให้เขาเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่และมีปิยะวาจาด้วยจ้ะวิบากกรรมนี้จึงจะหนักเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ ัวลูกลูกชายและอดีตสามีที่บวชพระก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยตัวลูกเป็นกองสเสบียงอดีตสามีเมื่อครองเรือนได้ระยะหนึ่งก็จะออกบวชกับหมู่คณะแต่ว่าได้กระทบกระทั่งกับเพื่อนสหหรรมิกจึงทำให้แยกออกไปในชาตินั้นแต่ความจริงแล้วก็มีสายบุญกับหมู่คณะอยู่เจ้าและแยกแยกไปบวชแยกก็จากหมู่คณะไป ตัวลูกชายในอดีชาติที่ผ่านมาในช่วงวัยรุ่นจะเกเรแต่ธรรมากลับใจแล้วเดินมาบวชอยู่กับหมูกนณะจนตลอดชีวิตจ้าลูกชายเนี่ยมีผังบวชชาตินี้มาเจอกันแล้วให้แต่งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิตตางติเป็นยุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.